ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับปั่นบอลทีเด็ดนะครับประจำวันที่ 19 ตุลาคมนะครับ วันนี้นะครับเป็นฟุตบอลคู่เล็กๆนะครับวันนี้คัดมาทั้งหมด 6 คู่นะไล่ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะครับไปจนถึงช่วงเช้านะฮะ ก่อนอื่นก่อนใดนะขออนุญาตฝากไว้ก่อนนะสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าบ้านนะครับที่หน้าจอของท่านนะ ID Line นะครับแอดไลน์ไปได้เลยหรือจะเป็นการสแกน QR Code ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้บอลสดบอลเดี่ยวบอลเต็งบอลสเต็ปหรือว่ากิจกรรมต่างๆนะฮะ ลองติดต่อขอเข้ากลุ่มไปได้เลยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ มาครับมาเริ่มที่คู่แรกนะฮะขออนุญาตไปที่บอลอาร์เมเนียดิวิชั่น1เวลา 18 นาฬิกานะครับระหว่างเวสต์อาร์เมเนียเจอกับอาราลัตเยเรวานนะครับ ทีมเจ้าบ้านอันดับ 9 ทีมเยือนอันดับ 7 นะครับ สถิติเจอกันมา 3 ครั้งนะครับตั้งแต่ปี 2021 นะครับ เวสต์อาร์เมเนียเล่นในบ้านชนะไป 2-0 ส่วนอีกนัดหนึ่ง เจ้าบ้านเป็นเยเรวานนะครับชนะ 5-1 ส่วนล่าสุดเจอเมื่อเดือนสิงหานะครับเป็นเยเรวานเปิดบ้านชนะเวสต์อาร์เมเนียไป2-1นะครับ สถิติ 10 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมมาเริ่มที่คู่แรกนะเจ้าบ้านก่อนเลย เวสต์อาร์เมเนียนะครับเจ้าบ้านนะครับเตะ 10 นัดล่าสุด ทุกรายการนะครับ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 6 นะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 6 ล่าสุดก็เป็นบอลถ้วยนะครับบุกไปชนะ ทีมอันดับต่ำกว่าลีกต่ำกว่านะครับ ส่วนนับเฉพาะสถิติในบ้านนะชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 6 เช่นกัน นะครับโดยล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับ FC Noah ไป 4-2 โดยนัดนี้โดนใบแดงไปด้วย นะครับนัดนั้นโดนใบแดงไปด้วย ส่วนทีมเยือนนะครับทีมเยือน มาดูกันหน่อยสถิติ 10 นัดหลังสุดของทีมเยือนนะครับชนะ 3 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 5 นะครับโดย 2 นัดล่าสุดนี่เป็นบอลในลีกนะฮะ เปิดบ้านแพ้กับพิวนิกทีมแกร่งนะครับแล้วก็ อาราลัดเยาวชนนะครับ ส่วนถ้านับเฉพาะเกมเยือน ชนะ 3 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 4 นะครับเกมเยือนล่าสุดก็นั่นแหละครับ บุกไปแพ้อาราลัดอาร์เมเนียนะครับ2-1นะครับ มาดูผลงานในลีกหน่อยครับทีมอันดับ 7 นะครับทีมเยือนอยู่อันดับ 7 นะครับอาราลัดเยเรวานนะแข่ง 11 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 6 ได้ 10 เสีย 21 มี 11 แต้มนะครับ ส่วนเจ้าบ้านนะเวสต์อาร์เมเนียแข่ง 11 ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 8 ได้ 14 เสีย 27 โอ้โหเฉลี่ยแล้วเสียตกละเกือบ 3 ประตูนะเป็นทีมที่เสียมากที่สุดในลีกนะครับเจ้าบ้าน ฟอร์มโดยรวมนะครับฟอร์มโดยรวมถือว่าไม่ค่อยดีกันมาทั้งคู่นะฮะสถิตินัดล่าสุดก็แพ้กันมาทั้งคู่ นะถ้านับเฉพาะในลีก นะฮะ วันนี้นะราคาแฮนดิแคป ทีมเยือนต่อที่ 0.25 นะทีมเยือนบุกมาต่อที่ 0.25 คู่แรกของวันนี้ ปั่นบอลทีเด็ดขออนุญาต ให้ลองเจ้าบ้านนะครับอยู่ที่เวสต์อาร์เมเนียที่ราคาลองไว้ที่ 0.25 นะครับ ติดราคาสกอร์สูงไว้ด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าน่าจะมีถึง3ประตูเป็นอย่างน้อยนะเพราะว่าบอลหลังไม่ดีทั้งคู่นะครับคู่แรกวันนี้ขอวางไว้ที่เจ้าบ้านครับลองไว้ที่ราคา 0.25 แล้วก็สูง3ประตูนะครับ คู่ที่2ครับเป็นบอลอิหร่านนะครับพรีเมียร์ลีกของประเทศอิหร่านนะครับตอนแรกเนี่ยคู่นี้จะมีกำหนดเตะกันตอน2ทุ่มนะครับแต่ว่าเหมือนเห็นว่าจะเลื่อนไปตอนเป็น3ทุ่มครึ่ง นะครับระหว่างเพกันนะฮะทีมอันดับ9เจ้าบ้านเจอกับเพเซโปลิสทีมอันดับ1นะ ทีมแกร่งที่สุดของอิหร่านเลยนะครับทีมนี้นะเอามาดูสถิติที่เจอกัน ล่าสุดก่อนนะครับเพเซโปลิสบุกมาชนะเพกันนะครับแล้วก็ ถัดไปปีที่แล้วนะครับจะเปิดบ้าน เสมอไป 0-0 นะครับ2นัดหลังก็ไม่แพ้นะครับถ้านับยาวเลยก็คือ10นัดไม่เคยแพ้นะมีหลุดมาเสมออยู่1นัดเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นก็จะขี่ นะไม่ว่าจะเย่าจะเยือนนี่เพเซโปลิสสามารถชนะได้หมด นะครับ ส่วนสถิติ10นัดหลังสุดเอามาดูของฝั่งเจ้าบ้านก่อนแล้วกันครับเจ้าบ้าน เพกันนะครับล่าสุดนี่บุกไปชนะ เอสเตคัน นะครับบุกไปชนะเอ็กเซอันมา0-1นะครับ ได้ประตูที่ครึ่งหลังเนาะ ส่วนก่อนหน้านี้ไม่ชนะใครมา9นัดติดนะครับแบ่งเป็นเสมอ4แล้วก็แพ้5นะครับมีชนะนัดล่าสุดนัดเดียวเท่านั้นเองนะใน10นัดหลังส่วนถ้านับเป็นสถิติในบ้านนะครับเฉพาะในบ้านเนาะ10นัดหลัง ไม่ชนะใครมา8นัดติดนะครับแบ่งเป็นเสมอ4แพ้4นะครับล่าสุดก็เปิดบ้านถ้านับแพ้ในบ้านนะแพ้เซปาฮานไป1-3แล้วก็เสมอ2นัดก่อนหน้านั้นนะครับ ส่วนทีมเยือนนะทีมเยือนทีมเต็งแชมป์ของทุกๆปีนะครับ สถิติ10นัดหลังนะครับมาดูกันหน่อยฮะ มีเมื่อนัดในลีกนัดล่าสุดนะครับชนะ กอโกฮา FC นะครับ1-0เล่นในบ้านเนาะแล้วก็มีบอลถ้วย AFC แชมเปี้ยนลีก2นัดนะครับเป็นการบุกไปชนะเลกวิยา 1-0 นะครับแล้วก็แพ้อัลนาเซอร์ของคริสเตียโนโรนัลโดไป0-2นะครับ10นัดหลัง นะครับถ้านับเฉพาะในประเทศนะครับไม่นับบอล AFC แชมเปี้ยนลีกนี่ ชนะ9ชนะ8นะครับเสมอ2นะครับชนะ8เสมอ2ครับส่วนถ้านับเฉพาะการเป็นทีมเยือนนะครับไม่นับบอล AFC แชมเปี้ยนลีก นะฮะในลีก นับเกมเยือนนะครับชนะ8เสมอ2นะครับ เตะมาแล้วทั้งหมด 5 นัดนะครับในฤดูกาลนี้เนาะเพเซอร์โปลิสอยู่อันดับ1นะครับแข่ง 5 ชนะ 4 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ได้ 6 เสีย 1 นะครับยิงได้น้อยยิงได้น้อยเฉลี่ยละนัดละ 1 ประตูเท่านั้นเอง นะครับส่วนเจ้าบ้านนะครับเพกัน แข่งมาแล้ว 6 นัดครับชนะ 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 2 ได้ 4 เสีย 7 ยิงน้อยเช่นกันครับลีกนี้ยิงน้อยมาก นะครับมีอยู่ 6 แต้มนะครับ วันนี้ราคาแฮนดิแคปนะครับเปิดมาที่ทีมเยือนนะครับเจ้าบ้านจ่าฝูงนะบุกมา นำอยู่ที่ 1 ลูกนะครับบุกมานำอยู่ที่ 1 ลูก ปั่นบอลนี้เด็ดนะขอฟันธงนะฮะ เพเซอร์โปลิสถ้าจะมีอย่างน้อย 1 ประตูนะค่อนข้างมั่นใจนะถือว่าเป็นทีเด็ด VIP เลยแล้วกันตัวนี้ 1 ประตูน่าจะมีแน่นอนนะครับลุ้นเม็ดที่ 2 เอานะครับ คู่ที่ 3 ครับมากันที่บอลเดนมาร์กดิวิชั่น1นะครับระหว่าง เวนซีเซลนะครับเจอ FC ฮอสเซนนะครับ ทีมอันดับ 6 พบกับทีมอันดับ 7 นะวันนี้มีแต่บอลสูสีนะครับสถิติที่เจอกัน 10 นัดหลังสุดนะครับ เอาแค่นัดล่าสุดก่อนแล้วกันนะฮอสเซนเปิดบ้านชนะ ไป3-1นะครับ ส่วนถัดไปจากนั้นก็มีเสมอกันอยู่1-1ส่วนสถิติที่เจอกันล่าสุดในบ้านของ เวนซิเซลนะครับ เปิดบ้านแพ้ฮอเซนนะครับฮอเซนก็ค่อนข้างจะขี่นะ ช่วงหลังๆมาดูสถิติ 10 นัดนะครับ10 นัดหลังสุดนะครับของทุกรายการนะครับ อันนี้จะตัดเกมอุ่นเครื่องออกนะไม่นับเกมอุ่นเครื่องแล้วกัน จะเป็นทางด้านเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะฮะเจ้าบ้าน10 นัดหลังนี่ชนะ4นะครับเสมอ1แพ้5นะครับ แต่ถ้านับเฉพาะในบ้านนะครับถ้านับเฉพาะในบ้าน ชนะ3นะครับเสมอ2แล้วก็แพ้ไป5นะครับแพ้ไป5ล่าสุดใน10 นัดหลังล่าสุดในบุกไปชนะ เฮลซิงกอร์มา 1-0 นะครับแล้วก็เปิดบ้านแพ้ อันบอก BK ไป 3-1 นะครับส่วนทีมเยือนนะฮะ ทีมเยือน10 นัดล่าสุด เปิดบ้านนะครับแพ้อันบอก BK ไป4-1นะครับ ส่วน ในฐานะทีมเยือนนะครับ นัดล่าสุดก็ เสมอนะครับเสมอ ฮีโรลอดฟอร์ดโบนะครับฮีโรลอดฟอร์ดโบส่วนก่อนหน้านั้นเนี่ยสถิติเกมเยือน10 นัดหลังเนี่ย บอกเลยว่าแย่นะครับมีเสมอนัดล่าสุดแล้วถัดลงไปก็จะเป็นบุกไปชนะโฮโบนะครับส่วนก่อนหน้านั้น8 นัดนี่แพ้รวดทุกนัด นะครับแพ้รวดทุกนัด มาดูอันดับตารางคะแนนกันหน่อยครับเจ้าบ้านนะเตะ12 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 5 ได้ 16 เสีย 17 นะครับ มี 17 คะแนนเช่นเดียวกับทีมเยือนนะครับชนะ 5 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 5 ได้ 14 เสีย 16 นะครับมี 17 แต้มเท่ากัน นะ วันนี้ราคา เสมอนะครับบอลแฮนดิแคปเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับ อยู่ได้นะครับฟันธงว่าอยู่เจ้าบ้านนะครับ ปั่นบอลทีเด็ดขอฟันธงชี้ชัดไปที่เจ้าบ้านนะครับ จะไม่แพ้นะครับจะไม่แพ้นะเป็นคู่ที่3นะครับทีเด็ดของวันนี้นะครับ คู่ที่4จะเป็นบอลโรมาเนียดิวิชั่น1นะครับช่วงเวลาเที่ยงคืน นะครับระหว่างไอซี่เจอกับเซฟซี่ นะฮะ สถิติที่เจอกันนะครับล่าสุดจะเป็นบอลอุ่นเครื่องนะครับเซฟซี่ชนะไป 2-0 ไล่ลงไปก็จะมีเสมอ 3-3 นะครับส่วนทับนับในบ้านของไอซี่ เซฟซี่บุกมาชนะได้2นัดล่าสุดนะครับเมื่อปี 2020 นะ 3-0 แล้วก็ 4-1 นะครับ อันนี้เฉพาะสถิติที่เจอกันนะส่วนสถิติ 10 นัดหลังสุดทุกรายการนะครับทุกรายการ เจ้าบ้านนะครับไอซี่ชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้6นะครับแบ่งเป็นบอล ถ้วย1นัดนะครับก็แพ้บอลอุ่นเครื่องก็แพ้นะครับส่วนถ้านับเฉพาะในบ้าน10นัดหลังสุดนี้ ในลีกนะฮะในลีกล่าสุดนี้ ไม่ชนะใครเลยนะครับบอลในบ้านนี้ยังไม่ชนะใครเลยแต่4นัดเสมอ2แพ้2นะล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับพิโตรูกับโบโตซานี่นะครับ ส่วนทีมเยือนนะทีมเยือน10นัดหลังมาดูกันหน่อยครับ10นัดหลังนะโอ้โหเตะทั้งบอลยูฟ่ายูโรปาลีกด้วยนะครับคอนเฟอเรนซ์ลีกนะฮะ ชนะ1ครับ เสมอ4แล้วก็แพ้ถึง5สถิติ ล่าสุดนะครับแพ้รวดทั้ง3นัดนะฮะถือว่าไม่ดี นะวันนี้โหแต่ละ2ทีมนี่ฟอร์มไม่ดีทั้งคู่ถ้านับเป็นทีม เฉพาะในเกมเยือนนะถ้านับเฉพาะในเกมเยือน ทีมเยือนครับเซฟซี่ ไม่ชนะใครมาถึง6นัดติด นะครับโดยแบ่งเป็นแพ้3นัดรวดนะครับแบ่งเป็นแพ้3นัดรวดเลย วันนี้ดูแล้วลำบากครับที่จะบุกมาชนะ มาดูอันดับตารางคะแนนกันหน่อยครับเซฟซี่นะฮะ อยู่อันดับเหนือกว่านะอันดับที่11นะครับแข่ง11ชนะ3เสมอ3แพ้5ได้11เสีย5มี12แต้มนะครับส่วนเจ้าบ้านครับไอซี่นะครับเตะ11นัดชนะ3เสมอ2แพ้6ได้13เสีย18นะครับมี11คะแนน นะคะแนนห่างกันแค่แต้มเดียววันนี้ ราคาเสมอนะครับ ราคาเสมอ ปั่นบอลทีเด็ดยังมองว่าเจ้าบ้านนะครับไม่น่าจะแพ้นะครับวันนี้ถึงแม้สถิติที่เจอกัน หลังๆเนี่ยจะเป็นเซ็บซี่ เก็บชัยชนะได้ตลอดนะครับแต่วันนี้เจ้าบ้านนะไม่น่าแพ้ครับด้วยฟอร์มทีมเยือน เกมเยือนแย่มากครับฟอร์มทีมเยือนในเกมเยือนถือว่าแย่ครับเข้าขั้นวิกฤต นะครับ ขอฟันธงนะครับเจ้าบ้านไอซี่จะไม่แพ้นะครับเป็น ทีเด็ดคู่ที่4ของเรานะครับ มาต่อกันที่คู่ที่5ครับเป็นฟุตบอลลีกอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นนะครับเวลาตี 3นะครับระหว่างโกดอยครูซกับซานลอเรนโซ นะครับ10นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับซานลอเรนโซนะเปิดบ้านชนะโกดอยครูซเมื่อต้นปีนู่นเลยนะครับส่วนว่าปีที่แล้วเสมอกัน 0-0 นะครับ โอ้โหสถิติ4นัดล่าสุดที่พบกันเนี่ยตั้งแต่ปี 2021 ทำประตูกันได้ไม่เกิน1ลูกเลยนะครับทำประตูกันได้ไม่เกิน1ลูก มาดูสถิติ ผลงานส่วนตัว10นัดหลังของเจ้าบ้านก่อนแล้วกันครับ10นัดหลัง นะครับเตะมา10นัดชนะ3เสมอ6แพ้เพียงนัดเดียวนะแพ้ล่าสุดก็ เมื่อตอนเดือนกรกฎาคมนะครับส่วนถ้านับเฉพาะในการเป็นเจ้าบ้าน10นัดหลังเนี่ย10นัดหลังยังไม่แพ้ใครนะครับชนะ6เสมอ4แต่3นัดล่าสุดเนี่ยเสมอทั้งหมด นะครับถือว่าฟอร์มใช้ได้นะเล่นในบ้านถือว่าอุ่นใจไม่แพ้นะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับซานลอเรนโซมาดู10นัดหลังกันหน่อยครับ10นัดหลังเนี่ย ไม่แพ้เช่นกันครับชนะ3เสมอแพ้มีแพ้นิเวลบอย1นัดนะครับมีแพ้หลุดแพ้นิเวลบอย1นัดชนะ3เสมอ6แล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวนะครับ10นัดหลังเนาะรวมทั้งเหย้าและเยือนส่วนในเกมเยือนนะครับถ้านับเฉพาะเกมเยือน10นัดหลังเนี่ย มีแพ้หลุดแพ้2นัดนะครับเมื่อตอนเดือนสิงหานู่นนะครับ แล้วก็ชนะ3นะครับ เสมอ5โดย3นัดล่าสุดก็เสมอทั้งหมด นะครับ มาดูอันดับในตารางคะแนนครับเจ้าบ้านโกดอยครูซครับเตะ8ชนะ2เสมอ6ไม่แพ้ใครได้8เสีย6มี12แต้มนะครับส่วนซานลอเรนโซทีมเยือนนะครับเตะ8นัดชนะ1เสมอ6แพ้1นะครับมี9แต้ม บอลทั้ง2ทีมนี่หนักไปทางเสมอนะไม่ว่าจะเป็นทั้งเหย้าและก็เยือนนะครับ วันนี้ราคานี่แคบเปิดมานะครับที่ปปนะครับปป่า บอลนี้บอลหน้านี้ต้องลองเสมอนะครับบอลหน้านี้น่าจะออกเสมอ แต่ว่า ปั่นบอลทีเด็ดนะครับขอมองไปที่โกลดอยคูสละกันเล่นในบ้าน มีลุ้นเบียดชนะครับมีลุ้นเบียดชนะ ยังไงก็ติดที่ราคา 0.0 บวก 0.5 ไว้นะครับ อยู่โกดอยคูสครับไม่มีแพ้ครับลุ้นชนะลุ้นชนะกินเต็มนะครับ สำหรับทีเด็ดคู่ที่5ของเรา คู่ที่ 6 ของเรานะครับเป็นฟุตบอลบราซิลซีรีเอนะครับระหว่างพาเมรัสทีมอันดับ 5 เจอกับแอตเลติโกมิเนโรทีมอันดับที่ 9 นะครับสถิติที่เจอกันล่าสุดนะครับ10 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมที่พบกันเนี่ย โอ้โห พาเมรัสชนะ2แล้วอีก 8 นัดที่เหลือนี่เสมอกันทั้งหมด นะครับบอล สูสีกันน่าดูนะครับคู่นี้ส่วนสถิตินะครับ มาดูของเจ้าบ้านก่อนนะครับ10 นัดล่าสุดนี้ แพ้3นะครับเสมอ3เสมอ4แพ้3แล้วก็ชนะ3นะครับ โดยล่าสุดเลยนะครับเปิดบ้านแพ้ซานโตสไป2-1นะครับต่อเขาด้วยนะครับไปต่อเขาด้วย ส่วนถ้านับเฉพาะในบ้านนะครับสถิติในบ้านเท่านั้นนะฮะ10 นัดล่าสุดนี้ ก็มีหลุดแพ้ซานโตสกับ แพ้เซาเปาโลเมื่อตอนเดือนกรกฎานะฮะนอกนั้นก็ ชนะมา4เสมอ4นะฮะถือว่าในบ้านนี่ไว้ใจได้นะครับถ้าไม่เจอทีม ใหญ่ทีมระดับ ท็อปของบราซิลนี่ก็เก็บได้หมดนะครับถือว่าเก็บได้หมด ส่วนทีมเยือนนะครับทีมเยือนมาดูสถิติ10นัดหลังนะครับ นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้กอริติบ้าไป1-2นะครับ ส่วนถ้านับเฉพาะเกมเยือนนะครับเกมเยือน10นัดหลัง มีชนะ2ครับแล้วก็แพ้ไป3นะครับเสมออีก5นะครับ มาดูจะอันดับตารางคะแนนในลีกกันหน่อยนะครับ พาเมรัสเตะ26นัดครับมี ชนะ12ครับเสมอ8แพ้6ได้40เสีย22มี44คะแนนนะครับส่วนทีมเยือนนะครับแอตเลติโกมิเนโรแข่ง26ครับ ชนะ11เสมอ7แพ้8ได้30เสีย21นะครับมี40แต้มถือว่าเสียประตูน้อยนะฮะอยู่อันดับ9นะครับ อัตราต่อรองนะวันนี้เจ้าบ้าน ต่อที่ครึ่งช่วงตัวนะครับต่อที่ครึ่งช่วงตัว สถิติที่เจอกันนะ10นัดไม่เคยแพ้นะครับพาเมรัสและฟอร์มในบ้านถือว่าใช้ได้นะวันนี้จะเป็นอีกวันที่พาเมรัสไม่แพ้ครับและ ชนะ นะครับชนะเป็นอย่างน้อยเลยนะครับไม่น่าจะออกเสมอด้วยนะครับ ปั่นบอลดีเด็ดนะครับขอฟันธงให้ทีเด็ดไปที่พาเมรัสนะครับฟุตบอลบราซิลซีเรียเวลา 5:00 นนะครับเป็นทีเด็ดคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มเข้าบ้านนะครับทีเด็ดบอลสดบอลเดี่ยวบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับ สามารถสแกน QR Code ได้ที่หน้าจอของท่านตอนนี้เลยนะครับ นะหรือใครจะพิมพ์เป็น ID Line ได้นะที่หน้าจอเลยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับกดติดตามกันด้วยนะเพื่อไม่ให้รับชม เมื่อไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะว่าจะเข้ากี่ตัว ได้กี่ตัวและเสียกี่ตัวนะครับขอบคุณทุกๆท่านมากนะครับ